เราใช้เวลาเกือบทั้งชีวิตเพื่อแสวงหาความมั่งคั่ง แต่แท้จริงแล้วความมั่งคั่งที่ยั่งยืนที่สุดคือสุขภาพที่ดี สุขภาพดีไม่ใช่เรื่องบังเอิญ แต่มาจากการดูแลอย่างเข้าใจและลึกซึ้ง จากภายในสู่ภายนอก ด้วยศาสตร์แห่งเวลเนสที่ผสานวิทยาศาสตร์และชีวิต
Royal Life Rayong โครงการที่นำ Wellness ระดับโลกมาสู่ภาคตะวันออก เพื่อให้คุณได้ดูแลสุขภาพเชิงรุกอย่างแท้จริง เราเชื่อว่าสุขภาพที่ดีออกแบบได้ จึงเริ่มจากการตรวจลึกระดับเซลล์ ฮอร์โมน เมตาบอลิซึม การนอน และความเครียด พร้อมการติดตามอย่างมีระบบ เพื่อค้นหาต้นเหตุที่แท้จริง และออกแบบเฉพาะคุณตาม Scientific Wellness ที่พิสูจน์ได้ ทั้งโภชนาการ การออกกำลังกาย การนอน รวมถึงโปรแกรมฟื้นฟูหลังการรักษาเพื่อผลลัพธ์ที่ยั่งยืน
การจะมีสุขภาพที่ดีคิดภาพเป็นเหมือนวงกลมนะครับต้องมีองค์ประกอบแต่ละอย่างแต่ละสิ่งเข้ามาเกี่ยวข้อง เหมือนเป็นขาของโต๊ะอะ เราบอกขานี่ดีเราทำขาเดียวโต๊ะมันมี4ด้านถ้าอีก3ขาไม่มีก็ล้มลงไปก็ไม่ประสบความสำเร็จองค์ประกอบหลักๆของการมีสุขภาพที่ดีคือการนอนหลับที่ดีการกินอาหารที่ดีการออกกำลังกายที่ดีการมีสุขภาพจิตที่ดีการจะทำให้ดีเนี่ยข้างในเนี่ยต้องแข็งแรง ข้างในแข็งแรงเมื่อไหร่ข้างนอกก็จะสะท้อนออกมาให้เห็นผิวพรรณที่ดีเห็นเส้นผมที่ดีเห็นเล็บที่ดีเห็นความร่าเริงเห็นความแจ่มใส
RoyalLife Wellness Clinic Rayong ที่นี่คุณจะได้รับการดูแลโดยทีมแพทย์เฉพาะทางและสหสาขาวิชาชีพ มาตรฐานโรงพยาบาลเอกชน บรรยากาศที่พิถีพิถันสำหรับคุณและครอบครัว ขอเชิญสัมผัสประสบการณ์ดูแลสุขภาพที่เป็นคุณอย่างแท้จริง เพราะสุขภาพดีคือรากฐานของความสำเร็จ คือความมั่งคั่งที่แท้จริงของชีวิต เราไม่ได้แค่ต้องการให้สุขภาพดีขึ้น แต่เป็นจุดเริ่มต้นของชีวิตที่ดีขึ้น Royal Life Rayong จุดเริ่มต้นของการดูแลสุขภาพเชิงรุก เพื่อยกระดับสุขภาพของคนระยอง ให้มีพลังในการใช้ชีวิตอย่างยั่งยืน